สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ครับวันนี้ผมครับคุณครูเภา นะครับ ก็ มาไลฟ์สดวันนี้ ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรได้ นำไปใช้นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว การทำน้ำยาเร่งราก นะครับ แบบง่ายๆที่อยู่กับครัวเรือนของเรานะครับ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์นั้นนะครับ เราไม่ต้องไป หาซื้อน้ำยาเร่งรากที่มันราคาแพงๆนะครับ ก็ แนะนำสำหรับผู้ที่ มือใหม่ที่อยากจะเพาะพันธุ์พืชนะครับ ก็ วันนี้ นะครับผมเองก็จะมารีวิวและแนะนำนะครับ เริ่มต้นที่จาก วัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะ นำมาทำน้ำยาเร่งรากนะครับ ประกอบไปด้วยอย่างแรกครับที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เครื่องดื่มชูกำลัง นะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ สรรพคุณของมันนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่า เครื่องดื่มชูกำลังนี้นะครับ มี วิตามินมากมายนะครับ ที่ช่วยให้ ร่างกายนั้นกระปรี้กระเปร่านะครับนำไปใช้ถ้าเรา ไปใช้กับสัตว์เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการกระตุ้นนะครับทำให้ร่างกายนั้นเกิดการกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยนะครับ แต่ถ้าเราเอามาใช้กับพืชนะครับ มันก็จะทำให้พืชนั้นมีการดูดซึมไปใช้ได้ดีนะครับ มันมีหลายวิตามินรวมไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B12 นะครับวิตามิน B3 นะครับ B6 หรือวิตามิน B รวมต่างๆ เยอะนะครับ นี่คือยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ อันที่สองครับ กะปิ นะครับกะปิ นะกะปิ เป็นตัวที่สำคัญนะครับที่ทำให้ พืชนั้นนะครับ เป็นตัวที่เป็นฮอร์โมนที่ จะมาจากสัตว์นะครับ แล้วก็ เป็นไขมันที่ดีนะครับ มี สามารถพืชนั้นสามารถนำไปใช้ดูดซึมแล้วก็เร่งให้พืชนั้นเกิดการแตกรากได้นะครับ 3ครับ ผงชูรส นะครับผงชูรส นะครับ ผงชูรสนี้นะครับ มันเราทราบอยู่แล้วว่าเรา เอามาจาก มันสำปะหลัง นะครับ มันสำปะหลังแล้วก็กากน้ำตาล นะครับ แล้วก็หมักให้เป็นอยู่ใน ปริมาณที่พอเหมาะนะครับ แล้วพอเกิดการหมักแล้วมันก็จะเกิดเป็นกรดฟอร์มิกขึ้นมานะครับ ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่ากรดฟอร์มิกนั้นมันมีอยู่ในจำพวกที่เป็น โปรตีนนะครับเป็นตัวที่เร่งให้เกิดการ เนื้อเยื่อเจริญทำให้เกิดการ เร่งรากนั้นเกิดการงอกออกมานะครับ ตัวกระตุ้นให้เกิดการเป็นเนื้อเยื่อเจริญนะครับ น้ำตาล นะครับน้ำตาลตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวเพิ่ม พวก คาร์โบไฮเดรตจะพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับที่ทำให้ พืชนั้นเกิดการดูดซึมเป็นกระตุ้นให้เกิดพลังงานเกิดขึ้น ในสิ่งมีชีวิตนะครับแล้วก็เราจะมาลองทำดูนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเร่งรากพืชที่ วันนี้นักการนะครับ นำ มะกรูดมาให้นะครับก็ว่าจะลอง ชำดูนะครับ แต่ก่อนชำนั้นเราต้อง เร่งให้เกิด เนื้อเยื่อตรงบริเวณ ส่วนที่เป็นข้อนะครับให้เกิดรากออกมาเราต้องแช่น้ำยาวันนี้เราทำมารีวิวน้ำยาเร่งรากกัน นะครับ เริ่มต้นนะครับการผสม นะครับเริ่มต้นนะครับเราจะใช้กะปินะครับ เราจะใช้กะปิ ปริมาณ 2 ช้อนโต๊ะ นะครับ โดยภาชนะของเราเราจะใช้ ขวดพลาสติกนะครับ หรือถ้วยก็ได้นะครับ ที่เราจะใช้ผสมนะครับวันนี้ผมใช้ขวดพลาสติก นะครับ เราจะใช้ขวดพลาสติกเป็นตัวผสมนะครับมีช้อนนะครับเราจะใช้ กะปิ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ใช้กะปิ2 ช้อนโต๊ะ อ้าว เปิดใหม่ๆเลยนะครับ เราจะมาลองดูว่ามันจะเกิดเร่งรากเกิดไหม นะครับ กะปินะครับเราใช้2 ช้อนโต๊ะนะครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับ ช้อนโต๊ะ นะครับ เสร็จแล้วเราใช้ เครื่องดื่มชูกำลัง นะครับเราใช้1 ขวดนะครับ1 ขวด เทลงไปนะครับแล้วก็ ค่อยๆเทลงไปนะครับแล้วก็คน กลิ่นหอมดีนะครับ จริงๆเราจะใช้ถ้วยนะครับถ้วย เพื่อให้นั้นนะครับในนี้ เพื่อไม่ให้เรา ใช้วัสดุที่ รีไซที่ไม่ใช้แล้วเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ นิดนึง เทไปนะครับ ถ้าเราทำในปริมาณมากๆนะครับ เครื่องดื่มชูกำลัง1ขวดนั้นนะครับกะปิ2ช้อนนะครับผงชูรส2ช้อนน้ำตาล2ช้อนผสมกับน้ำ5ลิตร นะครับผสมกับน้ำ5ลิตรสามารถเอาไปแช่นะครับแช่ไว้1คืน นั้นได้นะครับแต่ถ้าเราจะทำเป็นสูตรเข้มข้นนะครับสูตรเข้มข้นเราใช้ เครื่องดื่ม ชูกำลังนั้น1ขวดนะครับโดยไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะครับ ก็แช่ไว้1คืนนะครับแช่ไว้1คืนให้พืชนั้นสามารถ ดูดซึม โอเคนะครับ1ขวดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ ผงชูรสนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ รส2ช้อนนะครับ ช้อน ไป รสช้อนนะครับ ลงไปครับ คนนะครับ การคนให้เกิด ละลาย ให้มันละลายนะครับ ละลายจากนั้นนะครับเราใช้น้ำตาล ครับ2ช้อนเหมือนกัน นะครับน้ำตาล2ช้อน เราไม่ให้มากิน น้ำจิ้มหวานนะ <laughs> นะครับเรามาทำน้ำยาเร่งรากกันนะครับ นะ ถ้ามีผงมีพริกผงนิดนึงเนี่ยโอ้สุดยอดเลยนะครับ <laughs> เป็นน้ำจิ้ม แต่ว่าอันนี้นะครับมาคนให้ละลายนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ได้น้ำยาออกมาเป็นส่วนผสมนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำอีกภาชนะหนึ่งเอาไว้ที่ใช้ในการแช่น้ำยานะครับมันจะเป็นขวดที่มีขนาด ขวดพลาสติกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะแช่แล้วก็เทลงไปครับ ลงไป เข้มข้นนะครับ โอเค แล้วเราก็คนนิดนึง นะครับ โอเค ถ้าอยากให้ดีนะครับผสมน้ำ นะครับประมาณ ตัวนี้ถ้าจะแช่นะน้ำก็5 ลิตรนะครับแต่ว่าเราจะทำสูตรเข้มข้นกันแล้วเราจะผสมน้ำอีก1 ลิตรครับรอแป๊บหนึ่ง น้ำนะครับ ครับเราก็จะผสมน้ำเปล่านะครับ1 ลิตร 1 ลิตรนะครับ ครับก็จะเป็นการเสร็จ นะครับ เราก็จะได้เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับเป็นน้ำยาเร่งราก น้ำยาเร่งรากที่มีสูตรเข้มข้น เรามาดูกันครับว่า มะกรูด เวลาที่เราปักชำแล้ว รากมันจะ ออกมากี่วันจะใช้เวลากี่วันในการ ออกรากนะครับเราเริ่มวันนี้วันที่ 14 นะครับกรกฎาคม 2563 แล้วเรามาดูครับว่า รากของต้นมะกรูดนั้นจะใช้เวลากี่วันเดี๋ยวเรามารีวิวข้างหนึ่งนะครับงั้นก็เอามาแช่กันนะครับอันนี้ผมเลยแช่เลยนะครับ กูดนะครับ ลงไปครับแช่ไปเลย ครับแช่ไปเลย ทำกันนะครับ ไม่กี่วัน เราจะแช่ไว้1คืนนะครับ แช่ไว้1คืน โอเคเสร็จนะครับแล้วก็แช่ตรงนี้เอาไว้ทิ้งไว้1คืนนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้พืชเกิดการคายน้ำนะครับ แล้วใบก็จะ ต่างเราก็สามารถเอาพลาสติกหุ้มเอาไว้ก็ได้นะครับโอเคเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากที่แช่ไว้1คืนแล้วเราไปปักชำกันเริ่มจับเวลานับเวลานะครับว่า น้ำยาสูตรนี้ จะใช้กี่วัน ในการออกราก นะครับจะออกรากหรือไม่ออกรากเรามาดูกันครับสวัสดีครับ